สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูเครื่องทุ่นแรงในสวนอะโวคาโดที่ผมทำงานอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสเปรย์ยานะครับผม สเปรย์ดอกมะม่วงหรือว่าดอกอะโวคาโดเวลาเขาเป็นดอกนะครับผม นี่ครับ เอาน้ำยาใส่นี่แล้วก็ใช้รถแทรกเตอร์นะครับผม เอาไอ้นี่สวมใส่ในที่หมุนข้างหลังนะครับผม ที่หมุนโรตารี่บ้านเรานะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะพุ่งออกนะครับผม ก็จะพาไปดูหลายๆอย่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับผม หมดก็เติมนะครับผม นายจ้างจะมาเติมให้ อันนี้ก็จะเป็นรถแมงกีซอนนะครับผม ที่คนขึ้นเก็บไม่ถึงนะครับผม ก็ต้องใช้รถไอ้นี่ครับผม รถแมงกีซอนหรือว่ารถกระเช้าเก็บผลไม้นะครับผม หลายอย่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับผม ใช้ปั๊มลมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถแมคโครเล็กนะครับผม เวลาคนขุดไม่ได้ คนขุดไม่ได้ก็ต้องใช้รถแมคโครเล็กนะครับผม ขุดเอา ขุดท่อเมนท่ออะไรนะครับผมในสวน ประมาณนี้นะครับผม โฟล์คลิฟต์คันเล็กคันหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นถังเอาไว้ดับเพลิงนะครับผม เวลาไฟไหม้ไฟอะไร ก็เอารถแทรกเตอร์เสียบเข้าเลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์ม้วนสายยางนะครับผม เดินสายยางใหม่นะครับผม จะต่อสายหางแบบนี้นะครับผม ต่อสายหาง ใช้ให้ระบบไฮดรอลิกนะครับผม แต่พวกผมไม่ใช้นะครับ ปล่อยฟรีเลยนะครับผม เอารถอีกคันหนึ่งลากนะครับผม เครื่องทุ่นแรงเยอะนะครับผม โอ้ ไม่ทันได้ใช้เลย ยางแฟบซะแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับผม บันไดเอาไว้ปีนนะครับผม ส่วนมากพวกผมไม่ได้ใช้หรอกครับผม ส่วนมากนายจ้างจะจ้างคนบ้านนี้นะครับผม มาเก็บ ก็ต้องได้ใช้บันไดนะครับผม พวกผมขับรถกระเช้านะครับผม ไม่ค่อยได้ปีนหรอก นี่ก็จะเป็นรถโฟล์คลิฟต์คันใหญ่นะครับผม เอาไว้ตัก ตักบล็อก ในสวนนะครับผม เพราะว่าคันเล็กมัน ตักไม่ได้นะครับผมในสวน ดินมันหล่มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น รถแทรกเตอร์พ่วง สายฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผม นี่ครับผม ก็คนขับไปแล้วก็ จะ อีกสองคนก็ถือหัวฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมอันตรายอยู่นะครับผม นี่ครับ เครื่องทุ่นแรงอยู่แต่ก็ไม่พ้นแรงคนเหมือนเดิมนะครับผม ขาดคนก็ทำงานไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถ แทรกเตอร์ที่ลากสายยางวันนั้นนะครับผม นะครับผม เอา สวมเข้านี่เลยนะครับผม ถ้าคนลากไม่ไหวนะครับผมเยอะ นี่ก็จะเป็น ถังยาฉีดยานะครับผม อันนี้ก็ที่ตักบล็อกนะครับผม บล็อกอันนี้ก็เอาไว้ใช้ใส่อะโวคาโดหรือว่า เลมอนนะครับผม ส่วนมากจะใส่อะโวคาโด มะม่วงก็ใส่เหมือนกันนะครับผม ม้วนสายยางเก่านะครับผมโอ้โหเยอะมากนะครับผม ม้วนสายยางเก่า นี่อังกาล่าเอาไว้นั่งเข้าไปในสวนนะครับผม อันนี้ก็เครื่องหมุนสายยางเก่านะครับผม หมุนแล้วก็ม้วนๆออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเอาเชือกมัดไว้แล้วก็ดึงออก ระบบไฮดรอลิกนะครับผม รถกระเช้าอีก3ตัวนะครับผม3คัน นี่ระบบ <coughs> น้ำมันโซล่านะครับผมเครื่องโซล่า3คันเลยนะครับผม ก็จะไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับผม การทำงานก็ ล้อ คล้ายๆรถไถเดินตามนะครับผม การทำงานก็ขับเคลื่อนล้อหน้า2ล้อนะครับ ล้อหลังก็จะฟรีสไตล์นะครับผมหมุนได้รอบทิศ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็หยุดไว้ข้างหนึ่งก็ไปทางขวานะครับผมหยุด ข้างหนึ่งก็ไปทางซ้าย คล้ายๆรถไถนาเดินตามนะครับผม แต่ว่าสะดวกสบายมากนะครับผม เก็บอะโวคาโดที่สูงนะครับผม ก็ประมาณ 7 เมตรนะครับผม ระยะบูมนะครับผม ยืดไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ยืดไม่ได้นะครับผม นะครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจเพื่อนๆก็กดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับผม ในการทำคลิปในต่างแดนนะครับผมในอิสราเอล เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม